สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับ CodingByAmp อีกแล้วนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับเป็นเกี่ยวกับ Node js นะครับ แล้วก็ทำ เอ พี ไอ ในการเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลที่เป็น MySQL นะครับ ซึ่ง อี พี ที่แล้วนะครับก็เป็นการ get data from table นะครับ ทีนี้วันนี้เราจะมาทำแบบ insert นะครับ แล้วก็รับข้อมูลผ่านพารามิเตอร์นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองทำกันดูนะครับ อันดับแรกนะครับ อันนี้เป็นโปรเจกต์ที่เราเคยเคยทำมานะครับ ก็ที่ อี พี แรกนะครับ ที่เรา get ผ่าน Postman ตัวนี้นะครับ ใช้ to Postman แล้วก็ใช้ method get แล้วก็ get user ออกมานะครับ ก็ request ไปนะ อ่า ตัวนี้มันบอกว่าไม่สามารถ get any response ได้เพราะว่าเราปิด service ไปนะครับ ต้องลอง run node app js ขึ้นมาก่อนนะครับ อ่า ตัว Node ทำงานแล้วนะครับ start on port สามพัน แล้วก็ลอง send ดูนะครับ อ่า ตอนนี้ได้มาแล้วนะครับ ก็เป็นข้อมูลรูปแบบของ JSON นะ หรือเราจะดูเป็นแบบ เอ็กซ์ เอ็ม แอล ก็ได้นะครับ เป็นรูปแบบ text ก็ได้นะ แต่ดูเป็น JSON นะเนาะ เพราะว่ามันเป็นชุดข้อมูล ที่เราได้มาใช้ต่อนะครับ คือเป็น JSON นี่แหละ โอเคนะครับ ทีนี้เราจะทำต่อแล้วนะครับ คือเราจะ install นะครับ npm install install package ที่ชื่อว่า body parser นะครับ ซึ่งเราจะ request ผ่าน body นะ npm install นะครับ ขีด save เมื่อวาน install express mysql ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวลอง express mysql แล้วก็ จริงๆเราเซฟแค่ body parser ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราลงไปแล้วนะ body key parser นะ โอเคนะครับ กด enter ไปนะครับ ก็รอสักพักหนึ่งเอ่อไม่สามารถลงได้นะครับ ไม่พบ registry นี้นะลองดูก่อนนะ Npm body parser นะครับ ไม่มีนะ เดี๋ยวเราลองแบบนี้นะ ก็เซฟทั้ง Express แล้วก็ MySQL แล้วก็ body parser ไปเลยนะครับ โอเค น่าจะต้องใช้คำสั่งนี้นะครับ npm install ขีดขีด save นะครับ npm เคาะแล้วก็ install แล้วก็เคาะขีดขีดนะครับ แล้วก็ save เคาะทีหนึ่งแล้วก็ express เคาะแล้วก็ mysql แล้วก็เคาะ body ขีด parser นะครับ ไม่รู้ว่าอ่านว่า parser หรือเปล่านะ แต่ผมอ่านว่า parser นะ นี้ลองดู package JSON นิดหนึ่งนะครับ ตัว main ที่มันรันก็คือมันเป็นรันที่ index dot js นะ แต่ของเราเป็น app dot js ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีผลไหมนะครับ เราลองเป็น app dot js ดู ซึ่งเมื่อวานอาจจะลองแก้ไปแล้วไม่ได้แก้กลับก็ได้ โอเคนะครับ ก็เมื่อวานเรา require อะไรมาบ้างล่ะ เรา require express นะครับ mysql นะครับ แล้วก็วันนี้เราจะประกาศตัวแปร คนนะครับ ประเภทค่าคงที่นะครับ แล้วก็ตัวแปรชื่อว่า body parser นะ เท่ากับนะครับ require นะ qu require อะไรนะครับ ก็ require body parser นี่แหละ body ขีดนะ โอเคนะครับ ไม่แน่ใจว่าทำไมเราไม่ปิดเอ่อ semicolon ข้างหลังแล้วมันไม่ error นะ ปิดไปก่อนนะครับ แล้วก็ประกาศ con นะครับ โอเคนะ con ตัวนี้อยู่ข้างบนนะครับ จะได้ไม่งงนะ ก็รับ express มาแล้วนะ แล้วก็เรียกฟังก์ชัน express แล้วก็เอามาเก็บไว้ในแอปอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้เราจะใช้ Parser ยังไงนะ ก็เคาะทีหนึ่งสามทีนะครับวรรควรรคเฉยๆนี่แหละนะสามที เพื่อให้มันดูง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ก็ Parser use นะครับ ใช้ยังไง Parser using ก็ใช้ parser อ่ะ app use แล้วก็ body parser json นะครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นส่วนของการเรียกข้อมูลนะ เดี๋ยวผมเพิ่มโค้ดอีกชุดหนึ่งเข้าไปก็คือเป็น ชุดที่เอาไว้เช็ค เช็คว่า database ของเรามัน connect ได้ไหมหรือมันทำงานไหมนะครับ ก็ผมจะประกาศ connect to connect to database นะครับ ทีนี้ก็ db นะ db dot connect วงเล็บเปิดนะครับ แล้วก็ใส่ วงเล็บอีกทีหนึ่ง แล้วก็ error นะ แล้วก็ มี arrow function นะครับ เปิดปีกานะ เคาะทีนึงนะครับ นี่ก็เช็ค if นะ if error if error ให้ทำอะไรนะครับ throw ก็ให้โยนสิ่งที่มัน error เนี่ยแหละออกมาโชว์นะ แล้วก็ console dot log ถ้าได้ก็ console dot log แล้วก็ mysql connected คือเชื่อมต่อแล้วนะ สามจุดก็พอละ ปิดให้หน่อยนิดนึงนะครับ ล่างด้วย โอเคนะครับ ก็มาดูส่วนของที่เราจะเพิ่มเติมก็คือ ส่วนนี้นะ อันนี้คือส่วนของ การ insert นะครับ การเพิ่มข้อมูลนะ โอเคนะครับ ก็มาเขียนเลยนะครับ ก็ app นะครับ dot post นะครับ app dot post นะ method post นะครับ แล้วก็เปิดวงเล็บนะครับ ก็ใส่ ยู อาร์ แอล เข้าไปนะ add นะครับ ใส่แค่ add นี่แหละนะ แล้วก็ add add ก็คือเพิ่มนะครับ แล้วก็ใส่ request นะครับ request แล้วก็ response นะสองค่าแล้วก็ถัดมาก็เป็น arrow function นะครับ เราจะประกาศตัวแปรนะครับ data นะครับ ใน data เนี่ยจะเก็บเป็นรูปแบบของ JSON นะครับ JSON body นะครับ request จุด body นะ เพื่อที่จะเวลาเรายิง postman มานะครับ เราก็จะใส่แค่ parameter ก็คือ body ที่เรา request ก็คือตั้งค่า set มันนะครับ product name สมมติว่า product underscore name แล้วก็จะใส่ parameter ว่า product underscore name แล้วก็เป็นรูปแบบของ JSON แล้วก็ใส่ค่าเข้าไปนะครับ มี key แล้วก็ value แล้วก็ method post กด send นะครับ ก็จะให้ข้อมูลเข้ามานะครับ ก็ในส่วนนี้ผมจะประกาศตัวแปรนะครับทีนี้เอ่อเก็บอะไรบ้างนะ ลองดูนิดนึงนะครับ เรามี username password แล้วก็ status flag นะครับ ทีนี้เนี่ย username นะครับ แบบนี้เลยนะ แล้วก็ขอ underscore เลยดีกว่านะครับ ทีนี้เราก็ request นะ req จุด body จุดครับ แล้วก็ชื่อของตัวแปรที่เราจะใส่เข้าไปนะ ก็ username แบบนี้เลยนะ แล้วก็ comma นะครับ password แล้วก็ request นะครับ dot body นะ dot เอ่อ password นะครับ ก็ใส่แบบนี้ไปนะ โอเคนะครับ เราก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือ status flag นะครับ status status flag อันนี้เป็นสถานะของ active หรือไม่ active นะครับ ก็ถ้า request แล้วก็ต้อง request ให้หมดนะ request dot body นะครับ dot status flag ปิดเครื่องหมายนิดนึงนะครับ ทีนี้ต่อมาเราจะประกาศ เอส คิว แอล นะครับ let เอส คิว แอล คำสั่ง เอส คิว แอล ของเรานะ ก็เป็นการ insert นะครับ insert into into table อะไรนะ เรา register นะครับ อันนี้ where ด้วย status flag เท่ากับ หนึ่ง ไม่รู้ว่าเป็น string หรือเป็น int นะ ใส่แบบหนึ่งแบบนี้ไปก่อนนะครับ status flag นะ มันเป็น int นะครับ ก็กับหนึ่งไปเนาะเอาละนะครับ ก็มา insert into นะ insert into เอ่อ into register ทีนี้เมื่อใส่ insert into แล้วครับ ผมก็ set นะครับ set value นี่แหละนะ ก็ตาม body นี้เลยนะครับ เอ่อ เหมือนเราจะต้องตั้งคีย์ให้ตรงหรือเปล่านะครับ ก็ user นะ เพราะว่ามันถ้าใส่แบบนี้นะ เหมือนผมทำผิดนะครับ ลอง user แล้วก็ pass นี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ status flag นะครับ ลองแบบนี้ไปก่อนนะครับ โอเคนะ Status flag ก็ pass นะ จะได้ไม่งงนะครับ user ก็ user ไปเลยแบบนี้เนาะ เพราะว่ามันจะโยน data เนี่ยเข้าเข้ามาต่อ โยน data เข้ามาต่อด้านหลังชุดนี้ เอาล่ะนะครับ ทีนี้ เรา ต่อเลยนะครับ เราประกาศ อีกตัวหนึ่งคือ let query นะครับ query เท่ากับ db query นะครับ แล้วเราก็ยัดคำสั่ง เอส คิว แอล เนี่ยเข้าไปนะ แล้วก็เคาะทีหนึ่ง comma นะครับ แล้วก็ data นะ ชุด data ของเรานี่แหละนะ เข้าไปนะ แล้วก็มี ให้ show error ด้วยนะ แล้วก็มีเก็บค่าเป็น result นะครับ จากนั้นก็ arrow function ไปที่ if นะครับ ส่งพวกนี้เช็คไป แล้วก็ไปเช็ค if นะ if error ให้ทำอะไรอ่ะ ก็โยน error นี่แหละออกมานะ แล้วถ้า ถ้าได้ล่ะยังไงนะครับ ก็ res นะครับ dot send send นะครับ send json จุด stringify นะครับ ให้มันโชว์ว่าเออสถานะตัวเนี้ย status สองร้อยนะ แล้วก็ error เนี่ยเป็นค่าว่าง error เนี่ยเป็น null นะครับ error ไม่ error เลย แล้วก็ response สิ่งที่ สิ่งที่พ่นออกมานะ ก็คือ result นะครับ โอเคนะ ทีนี้ เมื่อเราได้แบบนี้เราก็ปิดปีกกาให้มันหน่อยนะครับ จากนั้นเราลอง รันดูนะ error ไหม มันบอกว่า protocol error นะครับ code fail นะ throw error นะครับ throw error เอ่อผม throw error เหรอ Unhandled หนึ่งแปดเจ็ด ใส่ error ผิดนะครับ err ตัวนี้ หรือเปล่านะ err ผิดตรงไหนวะ Handshake นะครับ Protocol Handshake หมายถึงอะไรอะ App post นะ แล้วก็ request and response นะครับ ก็นิดนึงก็ได้นะ ไล่เช็คทีละตัวนะครับ แล้วก็ body status flag นะ status flag body request body status flag นะครับ request body insert into นะครับ register set นะครับ แล้วก็ error นะ if error แล้วก็ throw error นะครับ เป็นเพราะเครื่องหมายนี้หรือเปล่านะ ลองดูก่อนนะครับ ซี แอล เอส เคลียร์ก่อน เอ่อ น่าจะข้างบนนะครับ app use นะ อืม ตรงนี้ โอเคนะครับ อันนี้เอาออกก่อนนะครับ เหมือนทำงานก่อนข้างล่างหรือเปล่านะ อันนี้ก็ ลองดูก่อนนะ โอเค แสดงว่าไอ้ตัวเนี้ยมันทำงานก่อน มันก็เลยไม่รู้ว่า เอ ดี บี มัน connect หรือยังนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว Ctrl Z ไปก่อน จริงแล้วไม่ได้เกี่ยวกับเครื่องหมายนี้เลยนะ สั่ง ดี บี connect ไปนะ Ctrl C ใหม่ แล้วก็ run ใหม่ error เหมือนเดิมนะ แสดงว่ามันมีปัญหากับตัวนี้แหละนะ โอเคนะครับ อ๋อ น่าจะวงเล็บหรือเปล่านะครับ เห็นไหม มีวงเล็บเกินมาตัวหนึ่งหรือเปล่า If error นะ error คือเราใส่ทั้งฟังก์ชันก็ฟังก์ชันเดียวกันกับตัวนี้นะครับ ก็เช็คแค่ว่า error ไหมแค่นั้นเองนะครับ อันเดียวกันนะครับ กับตัว db connect ข้างบนนะ db connect แล้วก็ฟังก์ชันนะ โอเค มันซ้ำซ้อนนะครับ ก็ใช้แค่ข้างนี้ก็พอ ก็มี alert ออกมา console log ออกมาเป็น start on port สามพัน แล้วก็ mysql connect นะครับ ก็เช็คสอง สองค่าเลยเนาะ วิ่ง port สามพัน แล้วก็ connect mysql ได้ด้วยนะ ทีนี้มาที่ Postman ของเรา เราจะ new tab ขึ้นมา หนึ่ง แท็บนะครับ แล้วก็เลือกที่ post นะ แล้วก็เลือก ยู อาร์ แอล ตัวนี้นะครับ copy มาก่อน แล้วก็ใส่ add เข้าไปนะครับ เปลี่ยนนะครับ เราลอง send ดูนะ เอ่อ status บอกว่ามันมีการ insert effect row หนึ่ง insert ไอ ดี ที่หกสิบสาม แล้วก็อะไรอะ body raw ขยายใหญ่นิดนึงนะครับ อืม มันมีข้อความบอกแบบนี้นะ ไม่รู้ว่าข้อมูลเข้าหรือเปล่านะครับ ลองมาดู table register กัน db test แล้วก็ table register นะครับ อะไรนะครับ ดูที่ หกสิบสาม นะ มันเป็นค่าว่างนะครับ ลอง insert in ปึ๊บนะ โอเค แสดงว่าสิ่งที่เราโพสต์ไปครับ มันไม่มีค่าเลย มันก็เลยเป็นค่าว่างนะครับ ทีนี้เราจะทำยังไงนะ ในส่วนของ query นี้เรายังไม่ได้เช็คนะครับ ทีนี้เราลองใส่ raw เขาเรียกว่ารูปแบบเป็น raw นะครับ body เลือก body นะ แล้วเราก็จะลองโพสต์ดูนะครับ แล้วก็เลือก raw data ตัวนี้ แล้วก็เปิดแท็กขึ้นมานะครับ แท็ก JSON นี่แหละนะ แท็ก JSON นะ จะได้ อันนี้เป็น user นะครับ user อะไรนะ pass อะไรนะครับ แล้วก็ status flag flag เท่ากับหนึ่งเลยนะ แล้วก็ use password หนึ่ง สอง สาม สี่นะ user coding by am ส่วนดัก error อันนี้เราไปพัฒนาต่อนะครับ ไปศึกษากันต่อนะ อันนี้พูดถึงเอาแค่ insert เดี๋ยวคลิปถัดไปเดี๋ยวผมมาดัก error ให้นะครับ แล้วก็จะพูดถึงการ edit นะ การใช้ method put นะครับ แล้วก็การ find one นะครับ ก็คือการ select top หนึ่งเนี่ยนะครับ limit หนึ่งนะ ถ้าเป็น เอส คิว แอล ก็ select top หนึ่ง แต่ถ้าเป็น mysql ก็ limit หนึ่ง แล้วก็ where ที่ ไอ ดี ด้วยนะครับ ใช้เงื่อน where แบบมีเงื่อนไขนะ ก็ where ไอ ดี where ไอ ดี ต่างๆนะครับ แล้วก็ส่ง ไอ ดี ไป แล้วก็ get get form ไอ ดี get ข้อมูล form ไอ ดี นะครับ อ่า ผมเซนไปแล้วนะครับ ก็ insert สิ่งที่แสดงออกมานะครับ โอเคนะครับ row ไอ ดี ที่ หกสิบห้า นะ อันนี้คือ coding by am นะครับ อันนี้คือข้อมูลที่เข้าไปแล้วนะครับ อ่า ลองเป็นอันนี้ดูนะ ปึ๊บ นะครับ โอเคนะครับ ก็มีข้อมูลเข้าไปแล้วสอง record นะครับ ถ้าเราไม่ใส่อะไรเลยมันก็ก็เข้านะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ดัก error ไว้นะ ก็ถ้าเราไม่ได้ดัก error ไว้ มันก็จะเข้าไปแบบนั้นนะครับ เป็นค่าว่างนะครับ อันนี้เราต้องมาเช็คอีกทีหนึ่ง ทีนี้ในส่วนของการใช้ method post นะครับ ก็ เป็นการรับค่าผ่าน body นะครับ request body นะครับ แล้วก็ insert ข้อมูลเข้าไปในฐานข้อมูล MySQL นะครับเอ่ออย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กด subscribe นะครับ เพื่อติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง CodingByAmp ด้วยนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ใน อี พี หน้าเนาะเป็นการแก้ไขนะครับ ก็จะมาทำคลิปแบบนี้อีกนะครับ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ